กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ก็ ยินดีต้อนรับ FC ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้บรรยากาศดีๆ ช่วงเช้าๆนะครับ ยังไม่สายมากสำหรับวันนี้ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้มีโอกาสแวะเข้ามา ที่วัดตุ้มท่าหรือวัดโสมนัสนั่นเองนะครับ ถ้าเคยย้อนดูคลิป ที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องราวของหัวบุญนะฮะทำบุญตักบาตรหัวบุญของวัดโสมนัสแล้วก็มี มาไหว้เจ้าไข่ นะฮะนั่นถือว่ามีเป็นกิจกรรม ที่ทางวัดนะฮะทางพระอาจารย์ และก็ในส่วนของพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในชุมชนท่าจำปีได้ปฏิบัติกันมา น่าจะเป็นรอบ1 ปีแล้วใช่ไหมฮะที่
ใช่
การทำบุญตักบาตรหัวบุญ
ใช่
นะฮะ
วันที่ 28เนี่ยครบ1 ปีพอดี
28 กรกฎาคมนี้นะฮะ
ใช่
จะครบ1 ปีนะฮะ พอมาถึงปีนี้วนเวียนมา แต่เราก็ยังอยู่ในห่วงของการแพร่ระบาดการเฝ้าระวังในเรื่องของโควิด -19 อยู่
ใช่เจริญพรใช่
นะฮะ ก็มีที่มาที่ไปคงอยากจะ รบกวนท่านพระอาจารย์ว่ามีโครงการอะไรดีๆที่จะมา ต่อเนื่องหรือมาต่อยอดจากการทำบุญตักบาตรขัวบุญสำหรับวัดสมนัสวัดตุ้มท่าของเราครับ ขอนมัสการเรียนเชิญครับ
ขอเจริญพร สำหรับ โครงการหรือว่ากิจกรรมดีๆของ พวกเราที่ได้ปฏิบัติกันมาก็คือเกี่ยวกับ การทำบุญตักบาตรที่สะพานบุญหรือว่าขัวบุญ
อือฮึ
ซึ่งการตักบาตร ของเรานั้นคือเรา ทำกันมา อย่างต่อเนื่อง ทุกวันเสาร์ แล้วก็ผลพลอยได้ของการทำบุญตักบาตรก็คือสิ่งของที่เราได้ ก็คือ
อ๋อ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ครับครับ
ที่เราได้มา
อืมๆๆๆๆ
เราก็นำไปแจกจ่ายให้กับ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนแก่ที่ยากไร้ ที่ป่วยที่พิการหรือว่า
ครับ อืม
คนที่ฐานะไม่ค่อยสู้จะดีนัก
ครับ
เราก็นำข้าวสารอาหารแห้งตลอดถึงสิ่งของต่างๆที่ได้จาก ที่เรารับบิณฑบาตเราก็เอาไปแจกจ่ายให้กับ
ฮ่าๆๆเอาไปแจกจ่าย
ญาติโยม
ครับ
แล้วก็มันผนวกกับโควิด ระบาดพอดี ยิ่งระบาดช่วงนี้ก็ยิ่งถือว่าเยอะ
เยอะนะฮะ
วันนี้ก็น่าจะ หมื่น น่าจะ เกินใกล้ๆจะเกินครึ่งแล้วแหละ
ครับ
หมื่นกว่า ดังนั้นพระอาจารย์ก็เลยคิดว่าการที่เราได้ช่วยเหลือชาวบ้านโดยการนำข้าวสารอาหารแห้งอะไรแจกต่อๆไปเนี่ย
เอา
ก็เป็นโครงการที่ดีเป็นกิจกรรมที่ดี
อืม ครับ
เพราะพอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาถือว่าเป็นเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีสำหรับพรรษา
ใช่
2564 นะฮะ
ใช่
คงจะทำบุญวันพรุ่งนี้วันอาสาฬหบูชาหลังจากนั้นก็เป็น
ใช่
เรื่องราวในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาก็จะทำบุญกันอย่างต่อเนื่องแต่ทั่วๆไปที่ผ่านมา
ใช่ตอนนี้
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาศรัทธาญาติโยมก็จะนิยมนำเทียนพรรษามาถวายที่วัดใช่ไหมฮะและตอนนี้ทางพระอาจารย์คงจะมี
ใช่
แนวความคิดหรือมีโครงการที่จะมาต่อยอดหรือปรับเปลี่ยนในเรื่องแบบนี้ยังไงนะครับ
เจริญพรสำหรับ ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นค่านิยมก็ได้
อือฮึ
หรือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก็ได้ คือญาติโยมจะต้อง เขาเรียกว่านำเทียนพรรษา
ครับ
มาถวายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษาเหมือนกับคำถวายเทียนพรรษาว่า
อืม
ขอถวายเทียนคู่นี้ไว้เป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา แต่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อาจารย์คิดว่า
อืม ครับ
มันเป็นช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย
อือฮึ
เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติ
ครับ
การทำบุญช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราก็ต้องทำบุญแบบไม่ปกติไปด้วย
<laughs>
ก็เลยคิดว่า เทียนพรรษาเนี่ยมันเยอะ
อืม ครับ
แล้วก็ ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นในส่วนของ การใช้ให้ ตามธรรมเนียมประเพณี แต่พระอาจารย์คิดว่าอยากจะได้สิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่าเดิม
มากที่สุด
มากที่สุด
ให้มันเข้าให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ปัจจุบัน ก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำอยากให้โยมเขาเอาเปลี่ยนจากเทียนพรรษาเป็นอะไรดีก็เลยมาคิดว่าเราทำ
อืม
แจกข้าวแจกของอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนเป็นว่าโครงการเนี่ยเปลี่ยนเทียนเป็นข้าว
อืม
ก็คือให้ช่วย
ครับ
เพื่อนมนุษย์เราเพื่อนชาวบ้านเราแถวนี้
ที่กำลังเดือดร้อนกำลัง
กำลังเดือดร้อน
กำลังลำบาก
เพราะว่า ข้าวบางทีข้าวถุงหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเปรียบอาจจะได้เทียนสักเล่มหนึ่ง แต่ข้าวถุงหนึ่งเนี่ยอาจจะ ช่วยให้เขาต่ออายุเขาได้หลายวัน
อืมๆๆครับเอ๊ะพระอาจารย์ที่เท่าที่ผ่านมานี่พรรษาที่ผ่านๆมาเนี่ย
หลายมื้อหลายคาบ
ในห้วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย ในส่วนของ พุทธศาสนิกชนที่จะนำเทียนมาถวายที่วัดเนี่ยถือว่าจำนวนมากไหมครับ
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันที่วัดเรานี่ก็
อาๆๆ
น่าจะประมาณถ้านับเป็นเล่มนี่ก็น่าจะอยู่ที่หลักร้อย
หลักร้อยเหมือนกัน
หลักร้อยเล่มแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็
อาๆๆ ก็ว่ากันเฉลี่ยกันไป
แล้วแต่ความศรัทธากันไป
อาๆๆแต่จริงๆแล้วเท่าที่เราใช้งานมันที่ผ่านมานะครับ1พรรษาเนี่ยมันก็เหลืออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เหลืออยู่บางทีถ้าเราจุดไม่หมดบางที
ก็ยังเหลืออยู่ อืม
จุดก็จุดบ้างเพราะคือสมัยเมื่อก่อนในสมัยพุทธกาลเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีไฟฟ้า
ใช่ครับไม่ได้
ต้องใช้เทียนในการใช้แสงสว่าง
อืมๆๆ ครับ
แต่สมัยนี้คือเรามีไฟฟ้า
มี
มีหลอดไฟมีอะไรยิ่งสมัยนี้มีไฟโซลาร์เซลล์มีไฟอะไรสารพัด
ครับครับ
เยอะ
มันมีช่วงหนึ่งที่ มีกระแสอะไรนะถวายหลอดไฟอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
หลอดไฟใช่ใช่ ใช่
แต่ก็นิยมกันอยู่นะครับใช่ไหมครับ
นิยมกันอยู่แต่
ไอ้ ระยะหนึ่งนะ
ระยะหนึ่งแต่การถวายหลอดไฟเนี่ย
อืม
มัน ก็มีข้อดีคือเราได้หลอดไฟมาใช้ประโยชน์
อืมๆๆๆ
แต่มันก็มี ข้อเขาเรียกว่าข้อด้อยอยู่บ้างก็คือ
ครับ
มาเยอะเกินไป
ไม่เยอะเกินไป
ใช้
เพราะว่า
ไม่ทัน
จำนวนหลอดที่มันติดมันอายุการใช้งานมันก็นานพอสมควรใช่ไหมครับแต่ละหลอดเนี่ยมันเป็นไปตามอันนี้ของมันนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
แต่พอมาย้อนกลับมาตรงโครงการเปลี่ยนเทียนพรรษาให้เป็น
ข้าว
เป็นข้าวเป็นหรือเป็นอย่างอื่นนะครับที่สามารถที่จะเอาไปแจกจ่ายหรือไปส่งต่อมอบต่อให้กับคนที่กำลังลำบากอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ใช่ ใช่ลำบาก
คนเฒ่าคนแก่หรือคนด้อยโอกาสทางสังคมที่อยู่ในชุมชนหรือบางคนอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการติดเชื้อของโควิด -19 ที่พูดถึงตรงจุดนี้เอาล่ะ
ใช่
พระอาจารย์ลองให้ความชัดเจนนะฮะเพื่อความเข้าใจในส่วนของ FC เองหรือท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชมในช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของนี้ขอให้พระอาจารย์ได้อธิบายรายละเอียดตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับ
ได้เอาขอเจริญพรอีกครั้งหนึ่งสำหรับ แนวคิดหรือว่าที่พระอาจารย์อยากจะแนะนำ
ครับ อือฮึ
ให้พวกเราก็คือเกี่ยวกับ การทำบุญ เหมือนเราการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราถวายสังฆทาน
อ่าฮะ
จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นปกติที่เราถวายสังฆทานเนี่ยอย่างขออนุญาตยกตัวอย่าง
ครับครับ อันนี้เป็นถัง
เป็นสังฆทานที่เรานิยมถวายกัน
<chuckles> มันสะดวกสบาย
มันสะดวกสบายแล้วก็
จัดเป็นชุดเนี่ยมันจัดเป็นชุดเรียบร้อย
คือมันง่าย แล้วก็ราคาก็ ประมาณสัก50 บาทหรือ60 บาท
ครับประมาณนั้น
นะ50 บาทเนี่ย
อ่ะ
พระอาจารย์คิดว่า ถ้าเราเอาปัจจัยหรือว่าเงิน50 บาทเนี่ยเรามาเปลี่ยน
อืม
เป็นของที่จะมีประโยชน์นะก็จะได้ประมาณสัก <coughs> อะไร
มาม่าหนึ่งห่อ
มาม่า 1 ห่อ
ครับ
มาม่า1 ห่อเนี่ย50 บาทเหมือนกันเนี่ยโยมให้โยมลองดูว่า
อ่า
เหมือนกัน
ฮะฮะ
ราคาเท่ากัน
อืมอืม
แต่ประโยชน์เนี่ยถามว่าถังเนี่ยมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ถังก็เอาไปใช้ก็มีประโยชน์บ้าง
ก็มี ตักน้ำ อ่า
แต่เป็นประโยชน์ระยะยาว
ครับ
แต่ของเราเนี่ย เราคิดว่าถ้าเป็นมาม่าเนี่ยถ้าเราไปให้คนเนี่ย10 คน
ครับ
เขาจะได้กินอยู่10 มื้อ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็น ผู้ใหญ่หน่อยอาจจะกินเยอะหน่อยก็
มื้อละสองห่อ
มื้อละ2 ห่อก็จะได้
ครับ
5 มื้อ
อืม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 
เนี่ยนี่คือว่าพระอาจารย์คิดว่าประโยชน์เนี่ยมันอยู่ที่ที่เราจะพลิกแพลงหรือว่าจะปรับปรุง
ครับ อืม อืม
ยังไง
ฮะ ถ้าเป็นข้าว
เป็นข้าวก็
อ่า
ข้าวถุงหนึ่งก็
ขนาด 5 กิโลใช่ไหมฮะ
5 กิโลก็ประมาณสัก100 กว่าบาท
ครับ
ประมาณ100หรือ200
น่าจะเป็นประมาณ200ครับ
200แล้วก็คือ
200 กว่านิดๆอ่า
ราคาก็น่าจะ เท่ากับเทียน เล่มหนึ่งพอดี
อ่าอ่า นะฮะ เท่ากับเทียนเข้าพรรษาหรือเทียนจำนำพรรษาประมาณหนึ่งเล่ม
ใช่
ใช่ไหมฮะหรืออาจจะเป็นน้ำดื่ม
เป็นน้ำดื่มเป็นของใช่
หรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าที่ จำเป็นแล้วก็มีประโยชน์จริงๆภายใต้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกข้าวสาร
ใช่ใช่
นะฮะเป็นอาหารแห้งต่างๆพวกเครื่องกระป๋องอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
คือ พระอาจารย์ คิดว่าคือช่วงเนี้ย
ครับ
มันเป็นช่วงที่เราต้องช่วยเหลือกันไปก่อน
อืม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 
ในแนวคิดของพระอาจารย์เองเนี่ยพระอาจารย์คิดว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่ช่วยเหลือกันยามลำบากเนี่ย
อา
เราไม่รู้ก็ไปช่วยเหลือกันตอนไหน
ครับ
คือตอนที่เราอยู่สุขสบายเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อืมๆๆๆ
แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราลำบาก
ครับ
เดี๋ยวพอดีมี
จะ หันหน้าไปทางไหนยังไงมันก็มันไม่สดชื่นนะครับเพราะว่าท้องก็หิวนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
<chuckles> เรื่องราวต่างๆก็ประดังประเดปัญหาต่างๆก็ถาโถมเข้ามานะครับแต่ถ้ามันมีการหยิบยื่นแบ่งปัน
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะจะผ่านโครงการลักษณะโครงการแบบนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะฮะ
ใช่
พระอาจารย์ตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับโครงการนี้ครับ
เป้าหมายของเราคือถามว่าตั้งเป้าเยอะไหมคือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไร
อือฮึ
คือเราแค่อยากจะ เพิ่ม คนที่จะได้ผลประโยชน์จากโครงการเราเนี่ยให้มากขึ้น
ครับ ครับ
คือจากปกติที่ญาติโยมเคยทำบุญ
อ่า
ตามปกติเนี่ย
ตามปกติไม่ว่าจะมาตักบาตรที่
เรา ใช่
สะพานบุญหรือขัวบุญใช่ไหมครับทุกวันเสาร์อยู่แล้วหรือ
ใช่ ทุกวันเสาร์อยู่แล้ว
แวะมาทำที่วัดในช่วงที่ว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ก็อาจจะมีการจัดปรับในเรื่องของ ของที่จะนำมาถวายมาทำบุญ
ใช่ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่มมาอีกทีหนึ่ง
นะครับ อืมๆๆ
นะเราคิดว่าประโยชน์น่าจะเราจะได้ น้ำใจที่ได้เยอะที่สุดคือได้น้ำใจจากญาติโยมทั่วไปที่เห็นกิจกรรมของเรา
อา ครับ อืม ครับ
แล้วก็อยากจะช่วยเหลือกัน นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม ครับ
ทุกวันนี้คนเราถ้ามีน้ำใจ
<chuckles>
ช่วยเหลือกันเนี่ยถือว่าดีที่สุด
ใช่ไหมครับอืม การ ก็คือคนที่สบายแล้วคือไม่มีความลำบากเนี่ยนะครับก็อยากจะแบ่งปันอยากจะทำบุญแต่บางครั้งคือการทำบุญก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อจะให้มันได้
ใช่ ใช่
อ่า ได้ ถึงประโยชน์มากที่สุดหรือสูงสุดนะครับอะไรอย่างงี้
ใช่ เนี่ยเหมือนกันแต่ทุกวันนี้ญาติโยมมาก็
ครับ
มาทำบุญที่วัดก็จากคนปกติปีก่อนเนี่ย
อือฮึ
โยมก็ ยกเทียนพรรษายกอะไรมาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้ำดื่มเป็นข้าวเป็น
อืม ครับ
มาม่าเป็นปลากระป๋องเราก็ถือว่าเราทำโครงการแบบนี้ก็มีญาติโยมที่ตอบรับ
อือๆๆ
พอสมควรเหมือนกัน
ครับ
แต่เราก็ไม่ทิ้งของเดิมๆว่าบางคนญาติโยมบางคนก็
อือๆๆ
อยากจะถวายเทียนก็ถวายได้
อือๆๆๆ
คือเราก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ถวายเทียน
ครับ
แต่เราเพียงแต่ว่าเราเป็นคนแนะนำเฉย
ครับ เป็นผู้แนะนำ
ๆใช่เป็นผู้แนะนำ
นะ <chuckles> ใช่ครับเป็นโครงการนำร่องเป็นโครงการอันนี้ไปก่อนนะฮะส่วนศรัทธาญาติโยมนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะฮะถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาทางพะเยานะฮะได้มีโอกาสแวะเข้ามา
ใช่
ร่วมทำบุญที่วัดตุ้มท่าวัดโสมนัสตำบลอะไรนะฮะท่าจำปีอำเภอเมืองพะเยาของเรานะฮะ
ท่าจำปี ใช่
แวะมาขอพรกับเจ้าไข่นะฮะมาทำบุญกันที่นี่นะครับก็รายละเอียดเหมือนกับทางที่พระอาจารย์ได้แนะนำถือว่าเป็นการแนะนำเป็นการให้ แนวทางนะฮะที่จะ ทำให้ ทุกคนได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในภาวะที่กำลัง อยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลำบากนะฮะ
ใช่
ถือว่าเป็นยุคที่ลำบาก
ลำบาก
กันอย่างทั่วหน้านะครับเอาละ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆคลิปดีๆในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2564 ครับพระอาจารย์จะมีอะไรทิ้งท้ายอยากจะฝากนะฮะในเรื่องของ ในแนวทางการดำเนินชีวิตในช่วงนี้โควิดรอบนี้จะเป็นยังไงอนาคตเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง กับท่านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเจริญพรสำหรับ ช่วงนี้ก็อยากจะฝาก ญาติโยมของเรา ในความ ไม่ประมาทแล้วก็ความมีวินัย ในตนเองแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม คำว่า ไม่ประมาทนั้นก็คือ การ ดำเนินชีวิตของ เราเนี่ย เราต้องมีสติ เราต้องรู้ว่า เราจะไปที่ไหนแล้วเราต้องมีระเบียบวินัยในตนเอง ต้องรู้จักป้องกัน
ครับ
เพื่อไม่ให้ เป็นที่ เดือดร้อนของเราแล้วก็เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย
ครับ
จะเห็นได้ว่าจะมีข่าวหลายๆที่ว่า คนที่มาจาก พื้นที่เสี่ยง
ครับ
คือหลีกเลี่ยงการกักตัว
เออ
คือที่จริงเนี่ยการกักตัวไม่ได้เป็นอะไรที่อันตราย
แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ได้เสียหายอะไร
แต่แปลกทำไมมันมียังเห็นข่าวมาว่า
ใช่ใช่
ชอบหลบชอบเลี่ยงไม่อะไรทำกันตามกติกาตรงนี้เนาะ
ชอบหลบ ใช่มีเยอะเลยดังนั้นก็ต้องขอฝาก
ครับ
ญาติโยมเราว่า
อืม
เรามีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดผลบานปลายไปมากกว่านี้
ครับ
ถ้าเรามีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบในตัวเราเนี่ย สิ่งทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่เกิดเหมือนจังหวัดพะเยาเนี่ยจังหวัดพะเยา 2-3 วันเนี่ยผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่
ครับ
แต่มาจากที่จังหวัดอื่นก็มีบ้าง
อืม
ดังนั้นในจังหวัดพะเยาเนี่ยถ้าเราไม่มีผู้ป่วยเลยก็จะไม่มีการแพร่ระบาด
ฮะ
ดังนั้นผู้ป่วยของจังหวัดพะเยาเนี่ยมาจากไหน ก็มาจากพื้นที่เสี่ยงแต่ขาดระเบียบวินัยขาดความรับผิดชอบ
ครับ อืม ฮะ
ดังนั้นครูบาอยากจะฝากว่าขอให้ทุกท่านที่มาจากพื้นที่เสี่ยงให้มีระเบียบวินัยในตัวเองแล้วก็ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมกักตัว 13-14 วันคือถ้าป่วยก็ไปรักษาก็ยังทัน
ครับ
ดังนั้นก็ขอฝาก ไว้ให้กับญาติโยมทุกท่านแล้วก็ อยากจะฝากทิ้งท้ายอีกหนึ่งอย่างก็คือ
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา เป็นสถานการณ์ที่วิกฤตแล้วก็ลำบาก อยากจะให้พวกเราเนี่ยมีจิตใจที่ชื่นบาน ไม่เครียด ไม่กังวลมากเกินไป
ฮะ
ถ้าเรามีจิตใจที่ ชื่นบานมีจิตใจที่ เขาเรียกว่า มีจิตใจที่ สดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่เครียดไม่อะไรก็ จิตใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ในสังคมแบบ ในช่วงนี้ไม่ต้องว่าสังคมแหละคืออยู่ในช่วงที่ มีวิกฤตถาโถมเข้ามาทำให้เรามองโลกในแง่ดีมากขึ้น บางคนนี่มองโลกในแง่ร้ายเกินไป รังเกียจบางทีกลัวจนแบบ
<chuckles>
ไม่รู้ว่าไม่อยากจะทำอะไร ดังนั้นก็ฝาก พวกเราทุกคนว่า ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่เราต้อง เห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เหมือนกิจกรรมที่ครูบาทำก็เป็นกิจกรรมที่ครูบาถือว่าเป็นการให้กำลังใจ
ครับผม
ญาติโยมเหมือนกันดังนั้นก็ฝากญาติโยมในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ให้เราผ่านพ้นวิกฤต แบบนี้ไปด้วยกันแล้วก็เราจะได้พบกับสิ่งที่ดีๆเพราะครูบาเชื่อเสมอว่า ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมสดใสเสมอแต่ตอนนี้เราเจอฝนเราเจอพายุ
ครับ
เราต้องช่วยกันฝ่าฟันให้ได้หลังจากผ่านไปได้เราก็จะกลับมา ใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำก็ได้
ครับ
อันนั้นขอฝากญาติโยมไว้ขอเจริญพร
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์นะฮะวัด ตุ้มท่าวัดสมนัสนะฮะตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับที่มีแนวความคิดนะฮะที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาสำหรับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไงเรื่องราวดีๆตรงนี้นะฮะคงจะเป็นสะพานบุญเป็นการส่งต่อเป็นการแบ่งปันนะครับเพื่อจะดูแล เพื่อนมนุษย์ด้วยกันในช่วงสถานการณ์ที่มันมีกำลังมีวิกฤตนะครับขอขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจทางช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมตลอดมาและก็ตลอดไปโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยครับเฮงเฮงเฮงแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับนมัสการครับ
เจริญพร พอดีแล้ววันนี้โรงเรียนมาทำ